โอเคนะผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผมแก๊ปเซียนก็เคยกับเกม FC Mobile อีกแล้วโอ้โหวันนี้บอกเลยว่าน้องๆขอเข้ามาเหมือนกันนะหลังจากที่คลิปที่แล้วผมทำ top ห้านะผมในตำแหน่ง Meta จี เค กับตำแหน่ง ซี เอ็ม ไปนะแล้วก็คลิปนี้นะผมจะเป็นในตำแหน่ง top ห้าตำแหน่ง เอส ที หรือว่ากองหน้านั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาจัดอันดับตัว meta ในงบไม่เกินสิบล้านนะผมว่าจะมีตัวไหนที่น่าสนใจแล้วก็ปัจจุบันยังมีคนเล่นอยู่แน่นอนในตำแหน่งนี้นะผม เอส ที เนี่ยก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่หากันยากมากๆนะว่าตัวไหนเป็นตัว meta นะแต่ว่าบางทีอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้งบเยอะนะเราก็สามารถใช้นักเตะที่เป็นตัว meta แล้วก็เก่งๆตามที่นักแข่งฉบับนักแข่งหลายๆคนใช้กันนะครับโอเคนะผมอันดับที่ห้านะผมคัดมาแล้วนะผมจัดมาห้าอันดับนะครับอันดับที่ห้าที่คนใช้กันเยอะมากแล้วก็เป็นตัว meta ในงบไม่เกินสิบล้านนะครับอันดับที่ห้าผมเลือกมาทางด้านของอิริกกันโตนานะผมตัวนี้นะ โอ วี อาร์ เก้าสิบสอง ราคาอยู่แค่เจ็ดล้านนะผมโอ้โหตัวนี้ผมบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะหลายคนใช้กันเยอะมากนะตัวนี้นะผมไม่ว่าจะเป็น rank อ่าเก้าแสน แปดแสนหรือว่าจะเป็นหนึ่งล้านนะก็ใช้กันเยอะมากนะอีริกกันโตนานะตัวนี้นะ อ่าฝีเท้าเขาให้มาแปดสิบหกนะครับการยิงให้มาเก้าสิบสองการส่งบอลเก้าสิบการเลี้ยงบอลเก้าสิบแล้วก็การตั้งรับห้าสิบหกสภาพร่างกายเก้าสิบสองถือว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะครบเครื่องนะผมให้ท่า skill มาห้าดาวผมเห็นคนใช้เยอะมากจริงตัวนี้อีริกกันโตนาถือว่าโอเคเลยนะไม่ได้แย่นะผมเพราะว่าเขามีพลังแฝงโอ้โหดูดิ ให้มาเยอะมากนะอัตราการบุกสูงการตั้งรับปานกลางด้วยขวาห้าซ้ายสี่แม่บอกเลยตัวนี้ต้องไปจัดกันนะสำหรับอีริกคันโตนานะผม โอเคครับเพื่อไม่เป็นการรอช้านะผม โอเคครับเพื่อไม่เป็นการรอช้านะผมเราไปอันดับที่สี่นะซอนฮึงมินนะใน top ห้า meta ไม่เกินสิบล้านนะซอนฮึงมินเนี่ยมีราคาอยู่แค่เจ็ดล้านเหมือนกันนะผมแล้วก็ตัวนี้ โอ วี อาร์ เก้าสิบสองนะผมเหมือนจะมาใน Star Pass นะถ้าเกิดใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆฝีเท้าให้มาถึงเก้าสิบเอ็ดนะครับการยิงเก้าสิบสองการส่งบอลแปดสิบเอ็ดการเลี้ยงบอลแปดสิบเจ็ดแล้วก็การตั้งรับสี่สิบสามสภาพร่างกายเจ็ดสิบนะอาจจะไม่แข็งแกร่งมากแต่ก็ถือว่าความคล่องแคล่วว่องไวเนี่ยโอ้โหครบเครื่องมากๆแหมตัวนี้ให้มาถึงเท้าห้าดาวนะไอให้มาถึงเท้าขวาห้าซ้ายห้านะโอ้โหแล้วก็ skill ถ้า skill มาสี่ดาวเหมือนเดิมนะผมโอ้โหดูครับไส้ในเนี่ยถือว่าโหดมากๆแล้วการ์ดสวยจริงนะสำหรับซอนฮึงมินนะเออคุณสมบัตินะเป็นอัตราการบุกสูงนะปานกลางนะสูงกับปานกลางนะ work rate นะถือว่าโอเคเลยเยี่ยมนะสำหรับซอนฮึงมินใครที่ยังไม่มีก็ไปจัดกันได้นะราคาอยู่แค่เจ็ดล้านครับ ต่อไปนะผม ต่อไปอันดับที่สามนะผมผมเลือกมาแล้วให้ทางด้านของตัวนี้เลยครับโคโลมูอานี่นั่นเองนะโอ้โหเมื่อก่อนนี่หลายคนใช้มากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่ง อ่า เอส ที หน้าเดี่ยวหรือว่าจะเป็นหน้าคู่นะผมโคโลมูนี่ถือว่าตัว meta มากๆนะตัวนี้นะเออราคาอยู่แค่หนึ่งล้านนะโอ้โหตัวนี้ถูกมากๆนะในปัจจุบันนะครับฝีเท้าในความเร็วเก้าสิบสองการยิงแปดสิบการส่งบอลเจ็ดสิบสามการเลี้ยงบอลแปดสิบหกการตั้งรับสี่สิบแล้วก็สภาพร่างกายหกสิบเจ็ดโอ้โห ตัวนี้ไส้ในนี่ถือว่ามาโหดนะพลังงานอาจจะให้มาแค่สี่ดาวแต่ว่าถ้า skill ก็ทดแทนด้วยสี่ดาวเหมือนกันนะขวาห้าซ้ายสี่ไม่ได้แย่นะครับผม work rate ถือว่าอัตราการบุกสูงการตั้งรับปานกลางนะผมโคโลมูนี่จากปารีสแซงต์แชร์แมงใครไม่มีก็ไปจัดกันได้ราคาอยู่แค่หนึ่งล้านนะครับผม โอเคนะสำหรับอันดับที่สองนะผมจะให้ใครไปไม่ได้นะผมสำหรับตอนนี้นะตัว meta top ห้านะผมไม่เกินสิบล้านในทางด้านของอาอีซักนั่นเองโอ้โหอันดับที่สองงามๆนะผมอเล็กซานเดอร์อีซักจากนิวคาสเซิลนะครับฝีเท้าแปดสิบหกการยิงแปดสิบสามการส่งบอลเจ็ดสิบสองการเลี้ยงบอลแปดสิบห้าการตั้งรับสี่สิบสภาพร่างกายเจ็ดสิบสี่โอ้โหตัวนี้ผมบอกเลยว่าใครไม่มีนี่คือเชยมากๆนะตัวนี้นะพลังงานถึงให้จะให้มาสี่ดาวแต่ก็ทดแทนด้วยท่า skill move สี่ดาวเหมือนกันนะครับขวาห้าซ้ายสี่นะตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะเก่งไปไหนนะทุกคนนะเออผมว่าทุกคนนะใช้กันเยอะมากนะโคโรมัวนี่นะผมโอ้โหคุณสมบัตินะครับอัตราการบุกสูงนะ work rate การตั้งรับปานกลางนะโอ้โหถือว่าตัวนี้คนใช้เยอะมากๆใครไม่มีต้องไปจัดกันแล้วนะราคาเนี่ยไม่แพงด้วยนะสำหรับอีซักนะไปจัดกันได้นะราคาอยู่แค่สองล้านสามนะครับผมโอเค ต่อไปครับอันดับหนึ่งนะจะเป็นใครไปไม่ได้นะที่ร้อนแรงสุดๆในตอนนี้นะผมโอ้โหในตำแหน่ง เอส ที นะครับหลังจากที่อีซักอันดับสองไปแล้วอันดับหนึ่งนะผมจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากทางด้านของเฟอร์นันโดตอเรสสิบห้าบาทนะโอ้โห โอ วี อาร์ แปดสิบเก้า ตัวนี้นะผมไม่จำเป็นต้องอ่าไปใช้นักเตะแพงๆนะครับผมตัวนี้นะ โอ วี อาร์ แปดสิบเก้า สามารถใช้อ่านักเตะ train ง่ายด้วยไม่ว่าจะเป็นดูเด็กมา train ก็ขึ้นเร็วเหมือนกันนะผม โอ วี อาร์ แป๊บเดียว train เม็ดส้มเนี่ยผมบอกเลยว่าสุดจัดนะตอเรสสิบเก้าบาทนะผมไส้ในเนี่ย โอ วี อาร์ เก้าสิบ โอ วี อาร์ แปดสิบเก้า นะฝีเท้าเก้าสิบสี่การยิงเก้าสิบสองความการส่งบอลเจ็ดสิบสามการเลี้ยงบอลแปดสิบเก้าการตั้งรับสี่สิบห้าสภาพร่างกายเจ็ดสิบหกโอ้โหตัวนี้ไม่รู้ว่า จี เอ็ม ทำมาเป็นตัวบั๊กหรือว่าตัว meta ตัวอะไรไม่รู้แต่ว่าโหดมากๆครับผมค่าพลังนะโอ้โหนี่ครับไส้ในงามๆแบบนี้เลยนะพลังงานสี่ดาวครึ่งถ้า skill สี่ดาวนะขวาห้าซ้ายสี่นะผมหรือหลายคนเรียกว่าซ้าย สี่จุดห้า นั่นเองโอ้โหตัวนี้ผมบอกเลย คุณสมบัตินะ work rate อัตราการบุกสูงการตั้งรับปานกลางนะผมหรือถือว่าโหดมากๆนะตัวนี้นะถ้าเกิดว่าใครซื้อไม่ทันนะเสียดายมากๆนะต่อเลยสิบห้าบาทนะตัวนี้โคตรของโคตรคุ้มนะผมยังไงก็ให้เป็นโนหนึ่งในปัจจุบันนะสำหรับเฟอร์นันโดตอเรสนะใครไม่มีก็ถือว่าเสียดายมากๆนะผมอาจจะต้องไปหาซื้อรหัสกันมาเล่นนะเออ ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนนะก็มาฝากทุกคนนะครับสำหรับแนะนำนะเป็น เอส ที ในตำแหน่ง อ่าในตำแหน่งกองหน้า เอส ที จะเอาไปเล่นหน้าเดี่ยวหรือหน้าคู่ก็แล้วแต่เป็นเพื่อนกันเลยนะผมในงบไม่เกินสิบล้านนะผมโอเคนะผมวันนี้ก็ ขอจากไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ